ทีนี้มาดูเรื่องหนึ่งคุณนันทิยาเรื่องอย่าโอนอย่าโอน ที่คนถามกันเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันมีเคสหนึ่ง นะที่ ตกเป็นเหยื่อพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สูญเงินประมาณ1 ล้านบาทเลย และที่สำคัญก็คือว่า
เยอะมากนะ
ผู้เสียหายเนี่ยนะครับ มีอาชีพเป็นพิธีกรอยู่ในสถานีโทรทัศน์นะครับ เนี่ยชื่อว่า คุณอ้อนะคุณอ้อคือคุณอ้อผู้ทั้งเป็นผู้เสียหายเนี่ยเธอมาบอกเล่าเองเลยว่าโดนอะไรบ้าง
ค่ะ คือเขาบอกว่าเงินที่เธอเสียไปเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานจากน้ำพักน้ำแรงเลยนะคะโดยมิจฉาชีพโทรเข้ามาก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์แหละแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินระดับประเทศเป็นคดีอาญา
โอ้
พอได้ยินแบบนี้ก็ตกใจมากเพราะว่าไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายเลยค่ะเธอก็บอกกับมิจฉาชีพซึ่งปลอมตัวเป็นตำรวจบอกว่าเธอไม่เคยทำเรื่องธุรกิจไม่เคยทำเรื่องทุจริตไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะคะ คนที่เป็นมิจฉาชีพคนนั้นก็เลยบอกว่าแต่มีชื่อของคุณอยู่ใน list นั้นด้วยนะ
อ๋อ
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ดำเนินคดีต้องดำเนินคดีเธอเลยบอกว่าเธอจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นเป็นตำรวจจริงๆเขาก็ขู่เธอว่าเดี๋ยวคุณพูดอย่างเงี้ยผมจะเพิ่มข้อหาหมิ่นประมาท
อ๋อนอกจากคดีเก่าแล้วเพิ่มข้อหาหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานเข้าไปอีก
คือเข้าหลักเกณฑ์เลยว่าพยายามทำให้เหยื่อกลัวค่ะพอเริ่มกลัว ไอ้มิจฉาชีพคนนี้ก็บอกว่าถ้าเธอไม่ได้ทำและอยากยืนยันความบริสุทธิ์ต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจในการให้ข้อมูลและปากคำทุกอย่างห้ามปิดบังต้องเป็นความจริงหากตำรวจพบว่าโกหกบอกไม่ครบคุณก็จะโดนให้ความเท็จอีกคดีหนึ่งโดนอีกนะคะแล้วก็จะมีการทำการบันทึกเสียงด้วย
เพิ่มมีข้อหาหนึ่งอีก
เธอบอกว่าในการให้ปากคำเธอก็บอกว่าเธอตอนนั้นเนี่ยเธอก็กังวลแล้วก็กลัวเพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยก็ขู่เธอสารพัดเลยนะคะเธอก็เลยขอดูบัตรตำรวจก่อนให้ปากคำ ไอ้โจรคนนี้มันก็ขอ add ไลน์บอกอยากดูใช่ไหมส่งให้ดูเลยค่ะส่งรูปบัตรตำรวจมาให้เธอดูทางไลน์แล้วก็พูดหมายเลขคดีรายละเอียดคดีกลุ่มคนที่แอบอ้างชื่อเธอแล้วก็ส่งรูปผู้ต้องหามาให้ดูทุกอย่างเพื่อให้เธอหลงเชื่อหลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะมิจฉาชีพคนนี้ก็บอกว่าผมต้องยึดเงินเอาไว้เพื่อเป็นของกลางให้ปปง.ตรวจสอบก่อนเพื่อยืนยันว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆนั่นแหละค่ะเธอเลยหลงเชื่อและโอนเงินให้กับมิจฉาชีพล้านบาท
ฮะ สอบสวนนี่สอบสวนทางโทรศัพท์นะ
ค่ะ
ไม่ใช่นั่งสอบสวนแบบนี้นะ
แล้วโอนเงินหมดบัญชีเลยค่ะ
อ๋อ นะ
พอตอนหลังเนี่ยถึงจะได้รู้ว่าโดนหลอกเข้าแล้วนะคะเพราะว่า
โอ้นี่
พอเข้าไปดูในไลน์ของไอ้โจรคนนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาลบข้อมูลที่ส่งให้กับเธอหมดเลย
อ๋อ
คือเธอก็บอกว่าเธอต้องการที่จะ แสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วว่าเราเนี่ยให้ความร่วมมือกับตำรวจก็เลยโอนเงินไปให้เขาหมดเลย
เนี่ยคืออันนี้เป็นคือด้านหนึ่งก็เห็นใจนะ
ค่ะ
ที่ ถูกหลอกแล้วก็สูญเสียเงินเป็นจำนวนมากเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าก็เป็นข้อคิดนะครับคุณผู้ชมว่าหลักเหมือนที่เพลงเขาบอกอ่ะ อันดับสำคัญคือไม่ว่าเราจะกลัวอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อย่าโอน
กุมบัญชีธนาคารเอาไว้ให้มั่นเลยนะครับ
อย่าเพิ่งโอนค่ะ
อย่าเพิ่งโอนอะไรเด็ดขาดและที่สำคัญเนี่ย ตำรวจไม่มีการสอบสวนทางโทรศัพท์
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสนใจติดตามข่าวสารที่มันเป็นประโยชน์บ้างนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ